จะไล่เย้าปิ่เมื่นไดเดินทางดีๆนะเพคะท่านอา ฝากหญิงปิ่นดูแลว,วังดูแลท่านหญิงอน,นินด้วยนะโอเคคะรีกฝากท่านหญิงอน,นินด้วยนะเจ้าคะคุณหญิงโชคดีนะเจ้าคะแ๋ยวฉันซื้อขนมมาฝาก วันนี้เครื่องว่างเงย็นมีอะไรคะสองมารีลอยแก้วเพคะวันก่อนหญิงเห็นอันินเปยว่าอยากกินหญิงจึงนำมาถวายเห็นหรือไม่ชีวิตเรานั้นมีแค่คุณเป็นคนเดียวก็พอแล้วให้จริงเธอคะค่ะอย่าให้หญิงได้เห็นเชียวว่าอานันินดํำร้องเรียกหาใครอื่นนอกจากหญิงอีก ฝนตกเช่นนี้เรายังไม่อยากให้คุณปิ่นกลับตำลักบัวเลยแต่หญิงต้องรีบไปเตรียมอาหารขวัญเอ้ยขวัญมา ที่แท้แล้วคุณปิ่นก็ยังคงกลัวเสียงฟ้าร้องเหมือนครั้งก่อนตอนเด็ก ไม่ต้องกลัวนะคุณปิ่นเราอยู่ตรงนี้เราไม่ทิ้งคุณปิ่นไปไหนหรอกัูชา้าแล้วคุณปิ่นจะกลับตังหลักไม่ได้อีกนานเทียว ต้องกลับไปเตรียมมือข้ามให้อนินเดี๋ยวคงต้องรอให้ฝนซาเสียก่อน ในหัวคุณปิ่นนั้นมีแต่เรื่องจะหาอะไรมาขุนเราวันนี้พักสักวันเถิดหากใช้หิวขึ้นมาเราจะแสดงสีมือทำอาหารให้คุณปิ่นกินเองอันนี้ทำอาหารเป็นด้วยหรือคะเป็นสิคะคุณปิ่นหายกลัวเสียปลาร้องหรือย,ยังคะค่ะดีขึ้นมากแล้ว เช่นนั้นก็ดีแล้วค่ะอยู่พักที่นี่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับเลย เตืนเตือนแล้วเลยคะเราเตรียมมือข้าเสร็จพอดีคุณปิ่นไปล้างหน้าล้างตาแล้วไปกินข้าวกันค่ะหิงขอโทษนะคะขอโทษอะไรเลยคะที่หยิงเผอหลับ เลยต้องเป็นภาระอันนี้งภาระที่ไหนกันคะฝนตกหนักขนาดนี้อย่างไรเราก็ไม่ปล่อยให้คุณปิ่นเดินกลับตำหนักบัวดอกแล้วเราก็เอ่ยปากแล้วว่าจะทำอาหารให้คุณปิ่นกินให้เราได้อวดฝีมือบ้างเถอะไปกันค่ะ เราทำให้คนเป็่นเองเลยนะน่ากินจังเลยค่ะฟังดูสิคะ่ะ รถด,ดีเหลือเกินค่ะเราเก่งใช่ไหมล่ะ พอ,อก,ก่อนค่ะเดี๋ยวหญิงอิ่มเราจะเดินกลับตำหนักไม่ไหวเดินไม่ไหวก็นอนกับเราที่นี่สิตอนนี้ก็ดึกมากแล้วแถมฝนยังไม่หยุดตกอีกคุณเป็นอย่าเดินฝ่าฝนกลับตำหนักบัวเลยอยู่ที่ตำหนักวนนี่แหละจะนอนได้อย่างไรคะนอนที่ห้องอาคารตึกตหไงเล่า ห้องอาคันตุกะหน้านอนนะแถมยังไม่มีใครใครนอนเลยไม่ได้หรอกคะ่ะห้องนอนอาคันตุกะก็ต้องเก็บไว้ให้อาคันตุกะนอนสิคะนะคุณปิ่นฝนตกน่ากลัวเรากลัวกลัวอะไรคะร้อยวันพันปีญิงไม่เคยเห็นอนินจะกลัวอะไร คนกลัวผีที่ไหนไปหลอกผีคนอื่นคะก็แต่ก่อนไม่กลัวแต่เดี๋ยวนี้กลัวแล้วไงอาคุณปิ่นนะคะอยู่กับเราที่นี่นะเรากลัวจริงๆนะคะ นะ้นะแต่หญิงไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาพูดแบบนี้คุณปิ่นยอมนอนกับเราแล้วใช่หรือไม่งั้นเราไปเตรียมเสื้อผ้าก่อนนะ อันนิยังไม่ง่วงหรือคะยังค่ะคุณเปิ่นมาค้างด้วยทั้งทีเราเลยหลับไม่ลงอยากคุยเล่นสนทนากับคุณปิ่นทั้งคืนสนทนาเรื่องอะไรอีกคะวันนี้เราก็คุยเล่นกันทั้งวันแล้วนะคะคุยในฝันกสิคุณปิ่นนั้นเอาแต่นอนหลับทั้งวัน กจะคุณเป็นเถอะว่างแล้วหรือคะยังค่ะสงสัยอยงจะนอนเยอะแบบที่นินรับสั่ง <c oughs> งั้นเรานั่งเล่นกันที่นี่ก่อนนะคะค่ะเปน,นอต ไมีอะไรหรือเปล่าคะคุณประนตนั้นเป็นพระสหายของท่านชายรอง แต่เหตุใดถึงดูสนิทสนมกับอนินล่ะคะคุณประนตนั้นคิดอย่างไรกับอนินกันแน่เราบอกแล้วไงพี่ชายรองมอบหมายให้ประนตด,ดูแลเราในยามที่อยู่ที่นู่นจึงเกลียดมันพี่ชายแท้ๆอีกคนจริงหรือคะจริงสิอน,นินจะโกหกคุณปิ่นทำไมวันก่อน หญิงเห็นคุณประนตจูบอนินจูบอย่างนั้นรึจูบที่ไรตอนไหนกันคะทำไมเราไม่ยักจะจำได้จูบที่หลังมือของอนินวันที่เล่นเทนนิสตอนคุณประนตลาก,กับแฮนคิเคสหน่าเหรอ หัวล้ออะไรคะหญิงไม่เห็นจะขำแประนอตนั้นชอบเยาะเราเล่นว่าเป็นเจ้าหญิงเลยแจ,จ้งจุ้งพิษที่มือเราล้อเลียนท่าทางทำวามของรถเจ้าหญิงแบบต่งไม่รู้สิคะจูบก็คือจูบอยู่วันยังำ่ำใครว่าจูบก็คือจูบลระคะที่แทนแล้วจูบนั้นมีหลายแบบหลายความหมายยิ่งนัก นินทำอะไรคะอธิบียใบ้คุณปิ่นฟังแบบละเอียดไงคะอย่างนี้เรียกว่า hand kiss มักใช้เวลาต้องให้เกียรติฝ่าย ก็เปอร์เฟกส์ไม่ใช้ยรอเด็กเล็กๆนาเอนดู เรียกว่าเล็คใช้แสดงความรั เช่นนี้เรียกว่าเฟนช์เคสใช้แสดงความปรารถนาที่มีต่อคู่รักเท่านั้น เมื่อครูมีโทรศัพท์จากท่านป้าดารารายว่าท่านชายจากคำถึงชี้พิตักสายแล้วท่านป้าดารารายประธานปิ่นทองและปิ่นเงินให้อนินอนินอยากให้เราสองคนมีปิ่นที่เข้าคู่กันคืนนี้คุณปิ่นเป็นของอนินจริงๆได้หรือไม่ สิ่งใดที่ิถวายอันินแล้วอนินประสงค์จะทำอันใดย่อมเป็นไปได้ทั้งสิ้นเพคะ ฉันและเธอแต่อยากขอไว้เสมออยากให้เธอรอจนกว่าวันหนึ่งวันนั้นเธอและฉันได้กลับมาในถ้อยคำสัญญาที่ว่าจะ